วันนี้นะครับผมตื่นเช้า แล้วก็เดี๋ยว ว่าจะไป ถ่ายรูปแล้วก็ลองทำ ลองตามพระบิณฑบาตดูครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ขับมาในซอยครับ มาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะ ดูว่าพระท่านบิณฑบาตไปยังไงกัน การเดินทางวันนี้ครับค่อนข้างจะวุ่นวายคนก็ตื่นกันแล้วบางคนก็ไปทำงานกัน ข้างหน้าผมเนี่ยครับเห็นพระอยู่สององค์ หรือสองรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจท่านถือมา เข็นรถมาก็ต้องขอร่วมทางกับท่านด้วย พี่ครับไม่ทราบหลวงพี่มาจากวัดไหนครับ
วัดในเมือง
ผมขออนุญาตเข็นไปส่งได้ไหมครับ
อ่าได้ได้
อ่าขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ หลวงพี่ก็กรุณาให้ผมเอา รถไปส่งเออเท่ดีเนาะ โบราณเขาว่าเดินตามหลัง พระไม่ตก วันนี้เจ๋งว่ะ เดินตามหลังพระ สิบล้อก็หลบด้วย ที่เห็นอยู่ในรถนี้นะครับก็ เป็นผลบุญ จากชาวบ้านในซอย ตามถนนตามพระรถจอดสนิท หยุด